ว่าระบบเผาผลาญก็คือกระบวนการที่ร่างกายของเราใช้ในการเปลี่ยนแปลงสารอาหารนะครับให้ได้ออกมาในรูปของพลังงานแคลอรี่นะครับแล้วได้สิ่งที่ ขับออกมาในรูปของความร้อนน้ำรวมไปถึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ระบบการเผาผลาญของเราเรามักจะได้ยิน2คำนี้เนาะก็คือ catabolism แล้วก็ anabolism นะครับเรามาดูความหมายนี้กันนะครับรูปนี้ ครับหมูกระทะหมอเพิ่งไปกินหมูกระทะมาเนาะหรือกินชาบูอะไรพวกนี้มาพวกเราก็จะเห็นว่าเวลาที่เราได้สารอาหารนะครับอย่างเช่นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตกลุ่มแป้งกลุ่มน้ำตาลเนาะกลุ่มโปรตีนเนื้อสัตว์นะครับหรือแม้กระทั่งกลุ่มไขมันที่มากับพวกผลิตภัณฑ์กลุ่มเนื้อสัตว์ต่างๆพวกนี้เนาะอย่างเช่นในหมูกระทะรูปนี้ครับเราก็จะผ่านกระบวนการ บดเคี้ยวเนาะที่ช่องปากแล้วก็ย่อยที่บริเวณกระเพาะอาหารแล้วก็ที่บริเวณลำไส้เล็กนะครับทำให้เราได้สารอาหารไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกลูโคสกรดอะมิโนแล้วก็กรดไขมันนะครับเข้ามาสู่ร่างกายของเราร่างกายจะมีวิธีการย่อยนะครับสารที่เล็กนะครับ ที่สารอาหารเหล่านั้นให้เล็กลงมานะครับเพื่อที่จะนำเข้าสู่เซลล์แล้วก็เกิดกระบวนการสร้างเป็นพลังงานได้เราเรียกว่าเป็น catabolism นะครับปลดปล่อยออกมาเป็นพลังงาน บางครั้งนะครับกระบวนการย่อยสารอาหารเล็กๆอย่างเช่นการย่อยให้เป็นน้ำตาลกลูโคสเป็นกรดอะมิโนหรือแม้กระทั่งเป็นกรดไขมันเนี่ยก็ถูกนำไปสร้างนะครับเป็นสารที่เป็นองค์ประกอบของร่างกายนะครับเราเรียกว่าจากตัวเล็กๆนะครับเป็นสารโมเลกุลใหญ่ๆเป็นโครงสร้างใหญ่ตรงนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในระบบการเผาผลาญเหมือนกันเราเรียกเขาว่าอะนาบอลิซึมนะครับ โดยความหมายจะเห็นว่ากระบวนการนะฮะย่อยตัวใหญ่ๆเป็นตัวเล็กๆเนี่ยเรามาดูรูปนี้กันนะ รูปนี้นะครับอย่างเช่นสารอาหารที่เรากินเป็นแฮมเบอร์เกอร์อย่างนี้ใช่ไหมครับ นำเข้าสู่ เตาเผาของเซลล์เนาะอวัยวะเล็กๆในเซลล์ที่เราเรียกว่าเป็นไมโตคอนเดรียนะครับเขาจะให้พลังงานออกมาในรูปแบบของ ATP นะมาดูกันนะครับรูปนี้ก็เป็นรูปที่ให้ดูง่ายๆนะ เมตาบอลิซึมก็ถ้าเป็นกระบวนการสลายเราเรียกว่าเป็น catabolism นะ catabolism แต่ถ้าเป็นการรวมตัวเล็กๆอย่างเช่นน้ำตาลกลูโคสเป็นไกลโคเจนแป้งสะสมที่ตับที่กล้ามเนื้อนะ กรดไขมันนะครับรวมกันเป็นเนื้อเยื่อไขมันในเซลล์ไขมันหรือแม้กระทั่งกรดอะมิโนนะครับรวมกันเป็น กล้ามเนื้ออย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นเรื่องของ anabolism นะโอเครูปนี้ครับชัดเจนนะทุกท่านก็จะเห็นว่า เวลาที่เราได้รับสารอาหารเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอาหารในกลุ่มแป้งนะครับน้ำตาลนะอย่างเช่นพวกกลุ่มคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะฮะเราก็จะย่อยออกมาได้เป็นสารโมเลกุลเล็กๆนะก็จะถูกนำไปหนึ่งเอาไปใช้เป็นพลังงานอย่างเช่นพลังงานจากไขมันพลังงานจากน้ำตาลกลูโคสนะครับตรงนี้เราเรียก เป็น catabolism นะแต่ถ้าการนำสารเล็กๆกลุ่มนั้นมาสร้างเป็นสารที่ใหญ่ขึ้นเราเรียกว่า anabolism นั่นเองนะ catabolism ใหญ่ไปเล็กนะครับแต่ถ้าเป็น anabolism ก็คือเล็กไปใหญ่นะครับอันนี้แหละคือความสมดุลนะครับของการจัดการ สารอาหารในร่างกายของเรานะครับเราเรียกทั้งหมดนี้เรียกว่าเป็นระบบการเผาผลาญถ้าเรามีสมดุลนะหลายๆท่านนะเพื่อนๆนึกออกเนาะอย่างเช่นถ้าเรามีระบบการเผาผลาญที่สมดุลนะครับสิ่งที่เราจะรู้ก็คือเราจะมีพลังงานนะร่างกายจะมีพละกำลังเรี่ยวแรงที่ดีเพราะเรามีการเอาสิ่งที่กินเข้ามาเปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปแบบของ ATP ให้เซลล์ต่างๆได้ใช้ที่กล้ามเนื้อที่หัวใจนะฮะเราก็จะมีพละกำลังเรี่ยวแรงที่ดีไม่เหนื่อยไม่เพลียนะครับทำสิ่งต่างๆได้สมองคล่องแคล่วรวดเร็วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราจะรักษาน้ำหนักได้คงที่ไขมันไม่สะสมไม่มากเกินไปนะครับเนาะรวมไปถึงสามารถที่จะสร้างมวลกล้ามเนื้อมวลกระดูกแล้วก็รักษาไขมันบางส่วนที่พอดีไว้ได้นะครับเราเรียกว่าความสมดุลของระบบการเผาผลาญนั่นเองเนาะเอาละนะครับ <coughs> ถัดมานะฮะทุกท่าน รูปนี้ก็จะให้เห็นสิ่งที่หมอพูดไปแล้วก็คือถ้าเรากินอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตหรือว่า carb ที่เรารู้กันเนาะการที่นำไปใช้อันนี้เรารู้แล้วนำไปใช้ในรูปแบบน้ำตาลกลูโคสแต่ถ้าเก็บเขาจะเก็บในรูปของแป้งสะสมที่เรียกว่าไกลโคเจนก็คือเก็บที่ตับแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับในขณะที่ไขมันหรือว่า fat นะ เราได้รับเข้ามาเนาะในรูปแบบของกรดไขมันของไตรกลีเซอไรด์บางส่วนร่างกายถูกนำไปใช้นะครับในรูปแบบตัวกรดไขมันอิสระแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสารตัวหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าต่อนะครับตัวนั้นก็คือ ketone body นะครับบางส่วนของ fat นะครับที่ได้รับเข้ามาเก็บไว้แต่โดยส่วนใหญ่แล้วร่างกายจะมีการสร้างไขมันนะครับเก็บไว้บริเวณเนื้อเยื่อไขมันที่เราเรียกว่าเป็น fat cell หรือ adipose tissue ก็คือไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังแล้วก็ไขมันที่อยู่รอบๆอวัยวะภายในในช่องท้องของเรานะครับ ให้ทุกคนดูความสมดุลของระบบเผาผลาญของเราเนาะก่อนที่เราจะรู้ว่าพังหรือไม่เราต้องมารู้จักก่อนว่าความปกติความสมดุลของระบบเผาผลาญที่ดีต้องเป็นอย่างไรนะครับหมอเอารูปนี้มาให้ดูครับทำให้เราเห็นโมเดลง่ายๆของการ รักษาพลังงานหรือระบบเผาผลาญในร่างกายของเราเราเรียกว่าเป็นการโมเดลในการเก็บพลังงานครับสังเกตว่าเราจะมีบริเวณเก็บพลังงาน2ตำแหน่งเนาะอย่างเช่นตำแหน่งที่1นะครับเราเห็นบริเวณตรงนี้ครับ dietary carbohydrate นะครับเราเรียกว่าเราเก็บพลังงานในรูปแบบของแป้งหรือน้ำตาลสะสมในรูปของไกลโคเจนนะซึ่งเก็บได้ที่ตับแล้วก็ที่กล้ามเนื้อความจุตรงนี้ต้องบอกว่าจุได้ไม่มากครับขึ้นอยู่กับความสามารถในแต่ละคนอย่างเช่นผู้หญิงผู้ชายผู้ชายอาจจะเก็บได้มากกว่าผู้หญิงเนาะใครที่ออกกำลังกายเป็นสายที่ มี physical fitness ที่ดีนะครับก็จะสามารถเก็บเขาเรียกว่าตัวไกลโคเจนเนี่ยได้เยอะกว่านะ ในขณะเดียวกันร่างกายเราจะมีการใช้ไกลโคเจนนิดๆหน่อยๆเช่นในช่วงที่ fasting ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ 4-6 ชั่วโมงนะครับหรือช่วงที่เราออกกำลังกายออกแรงอย่างเช่นหมอไปเดินป่านะไปเที่ยวอย่างนี้ถูกไหมต้องใช้กำลังจากกล้ามเนื้อต้นขาจะใช้มากหน่อยเราก็จะมีการสลายไกลโคเจนออกมาใช้นะครับแต่นะครับพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งร่างกายเราจะไม่ยอมปล่อยให้แป้งสะสมตรงนี้เป็นศูนย์ทุกคนเขาจะสับสวิตช์นะครับเปลี่ยนระบบมาใช้เป็นระบบ การใช้ไขมันเป็นพลังงานเราก็จะมาใช้พลังงานจาก แท้งที่บรรจุไขมันมากขึ้นซึ่งตรงนี้เราเก็บได้มากกว่านะครับความสมดุลนี่แหละตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเราเรียกว่าคนที่มี metabolic flexibility หรือระบบการเผาผลาญที่ยืดหยุ่นจะมีการใช้พลังงานในช่วงเวลาที่เหมาะสมในจังหวะที่เหมาะสมได้นะครับซึ่ง จุดสำคัญของตรงนี้ล่ะครับเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่มีระบบการเผาผลาญพังหรือไม่ดีนั้นไม่สามารถที่จะ สลับสับเปลี่ยนนะครับการใช้ energy หรือพลังงานสำรองในบริเวณที่เก็บไขมันได้นะฮะทำให้เป็นที่มาของการเกิดโรคอ้วนแล้วก็กลุ่มโรค metabolic syndrome ที่หมอพูดถึงนะครับในช่วง